ส่วนใหญ่เกิดในดินแดนแถบภาคอีสานและภาคเหนือของเมืองไทย และคนที่มาจุติเป็นลูกหลานพญานาค มักจะเกิดอยู่แถบแม่น้ำโขงหรือตามแม่น้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคกลางหรือทั่วทุกสารทิศก็ตามแต่ เพราะดวงจิตจะผูกพันกับภูมิเดิมของตนเอง หรืออาจอธิษฐานจิตเลือกมาเกิดในถิ่นเดิมของตนเอง ดังนั้นคนที่มีเชื้อสายพญานาค แม้ว่าต้องจากถิ่นเดิมตนเองมาทำงานต่างถิ่นแดนไกล แต่จะต้องหาโอกาสกลับไปบ้านเกิดตัวเองอยู่เสมอๆครับ 2. จะมีเสน่ห์ที่ดวงตา ผู้ที่มีสายญาณพญานาคจะมีดวงตาสดใส ดวงตากลม ตาใหญ่ และเป็นประกาย บางคนมีดวงตาที่เล็กแต่คมเข้ม เต็มไปด้วยพลังอำนาจ และหากมองไปยังดวงตาของคนที่มีสายญาณพญานาค จะเกิดความหวั่นไหวในใจอย่างบอกไม่ถูก เป็นเพราะพญานาคจะมีพลังอำนาจที่ดวงตาอย่างมาก สามารถสะกดคนให้หลงไหลได้ด้วยการเพ่งมองหรือจ้องมองคนด้วยความโกรธ จะทำให้คนนั้นกลัวอย่างมาก ที่เรียกว่าเหมือนต้องมนต์พญานาค คนที่มีสายญาณพญานาค จะสื่อความรู้สึกออกมาจากดวงตาได้ชัดเจนมาก เช่น ถ้าโกรธจะมีดวงตาเข้มขลังดูน่ากลัว แต่ถ้ายามใดอารมณ์เบิกบาน ดวงตาจะเป็นประกายใสแวววาวระยิบระยับ 3. จะมีพลังดึงดูดทางเพศสูงมาก สายญาณพญานาคราชหรือลูกหลานพญานาคที่มาจุติบนโลกมนุษย์ เป็นจุดเด่นที่สุดที่คนมีสายญาณพญานาคจะต้องมีพลังทางเพศสูงมาก เพราะการเกิดเป็นพญานาคด้วยเหตุแห่งการบำเพ็ญบุญมาอย่างมาก แต่ก็ติดตรงกามราคะอันหนักหน่วงที่ยังไม่อาจตัดได้ประกอบกันจึงได้เกิดมาเป็นพญานาคครับ ดังนั้นคนที่เป็นสายญาณพญานาคจึงหลงกับเรื่องกามราคะได้ง่าย และยังมีเสน่ห์เย้ายวนเพศตรงข้ามอย่างมาก ซึ่งใครก็ตามที่ได้มาอยู่ใกล้จะเกิดความเคลิบเคลิ้มหลงไหลได้ง่ายมากครับ 4. รูปร่างไม่ต้องบอกครับว่าสายญาณพญานาค บางคนมีรูปร่างผอมเพรียว บางคนมีรูปร่างอวบอัน แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างเช่นไร แต่ดวงจิตของคุณยังคงเดิมครับ แต่ต้องบอกว่าในอดีตชาติพญานาคมีลำตัวเป็นงูยาว เมื่อมาเกิดแล้ว คนที่มาจุติบนโลกมนุษย์บางท่าน ก็อาจจำภพจำชาติ มีรูปกายที่สวยงาม และบางท่านอาจจะมีเสน่ห์ในตัวตนเป็นอย่างมากครับ 5. มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมาก เพราะพญานาคมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนามาก เมื่อมาจุติเป็นคนจะชอบทำบุญทำทานเป็นนิสัย และมีจิตใจดีงามมากครับ และชอบเห็นอกเห็นใจคนอื่น ซึ่งต้องบอกได้ว่าเป็นคนใจบุญสุนทาน และเมตตากับเพื่อนกัลยาณมิตรต่อกันอย่างมาก ต้องบอกว่างามทั้งข้างนอกและข้างในครับ และมีความงามที่ส่งออกมาจากรอยยิ้มดวงตา ซึ่งต้องบอกว่าเราสัมผัสได้ชัดเจนมากครับ 6. เป็นคนสนใจเรื่องพญานาคอย่างมาก พญานาคมักสร้างบุญเพื่อปรารถนามาเกิดเป็นคน เพราะได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาได้มากกว่า ได้บวช ได้เรียน ศึกษาธรรมะได้ แต่นาคปลางตนที่มาจุติบนโลกมนุษย์ ต้องบอกว่าถึงแม้อยากบวชแค่ไหน ก็ยังไม่มีบุญบวชครับ พอมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็ยังติดสัญญาความจำเดิม ด้วยจิตเดิมเป็นพญานาค เมื่อเห็นอะไรเกี่ยวกับพญานาค จะสนใจอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษ เช่นเครื่องประดับเพชรพลอย เรื่องเมืองวังบาดาล แก้วนาคานาคีเป็นต้นครับ 7. มีรสนิยมสูง ชอบแต่งตัวและชอบสิ่งสวยงาม พญานาคจะหลงไหลในสิ่งสวยๆงามๆเสมอ จะเห็นว่าวังบาดาลที่ประดับไปด้วยเพชรนิล